หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ไอ ดี เกมออนไลน์ หรือว่าจะเป็นบริการเติมเกมถูกสุดในประเทศไทยนะครับ ต้องเว็บนี้เลยนะครับ ขั้นเทพนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ ใช้ดีจึงบอกต่ออย่าลืมมาใช้บริการเยอะๆนะครับ
โอเคครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาตีจิบชะโดเนาะ ผมบอกไว้ก่อนนะผมไม่เคยตีจิบเลยนะครับผมแล้วผมก็เพิ่งซื้อนี่ครับเรือยางมานะครับ ใครยังไม่ได้ดูรีวิวก็ไปดูได้นะรีวิวเรือยางราคาถูกนะครับอ่านี่นะครับ เดี๋ยวจะมาลองตีดูนะครับผมก็ไม่มีความรู้เลยนะด้านตีจิบนะครับ ดูปลาก็ยังไม่เป็นนะแต่จะลองตีใส่ตรงที่ปลาขึ้นดูนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลย อุ้ย กัดตัวที่สองนะครับแต่ไม่โดนตัวมันน้อยจัด ซ้ำครับซ้ำซ้ำ เวลานี้ปลาก็ไม่ค่อยน่าจะกัดเท่าไหร่แต่กัดนะครับ เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วครับผม ได้แล้ว ตัวแรกนะครับ ช่อนนะครับ มาแล้วครับตัวแรกครับผม เต็มปากพร้อมสาหร่ายนะครับ นี่เลยนะครับ หนึ่งตัวกบกระโดดนะครับ
สำหรับทริปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่ากล้องก็แบตหมดด้วยนะครับ ขอตัดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย